มาจริงโหดแน่ ลิเวอร์พูลส่งแมวมองเช็คฟอร์มหวังปิดดีลแข้งรายที่ 4 ซัมเมอร์นี้ สื่อเยอรมนีตีข่าวลิเวอร์พูลหวังปิดดีลนักเตะใหม่เพิ่มอีกถึงขนาดส่งคนมาดูฟอร์มเลยทีเดียว ความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลที่เพิ่งคว้าตัววาตารุเอนโดกองกลางตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นมาร่วมทีมเป็นรายที่ 3 ในซัมเมอร์นี้จากอเล็กซิส
ต่อ
แม็กอลิสเตอร์และโดมินิก ซโบสไลยังไม่หยุดเสริมทัพเพียงเท่านี้โดยล่าสุดสื่อเยอรมันได้เปิดเผยว่าหงส์แดงจัดการส่งแมวมองของทีมส่งไปดูฟอร์มไลอันกาเฟนแบร์สตาร์ชาวดัตช์ถึงกรุงมิวนิกนับตั้งแต่กาเฟนแบกย้ายมาซบทัพเสือใต้ในช่วงซัมเมอร์
ส
2022 ตัวได้ลงสนามให้ทีมแค่
เจ้า
3 นัดเท่านั้นบนลีกสูงสุดจึงแสดงความต้องการอยากย้ายออกเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นมากกว่านี้ในซีซั่น 2022-2023 ลาฟาเอลา
3
ปิเมนตา เอเย่นของกาเฟนแบกได้โพสต์ภาพมาดูฟุตบอลถึงแอนฟิลด์ท่ามกลางข่าวลือย้ายซบหงส์แดงอย่างหนาหูแต่ดีลก็ยังไม่เกิดขึ้นทั้งนี้ตลอด 2 เกมในซีซั่นปัจจุบันอดีตแข้งอาแจกชื่อเป็นเพียงตัวสำรองโดยไม่ถูกส่งลงเล่นเลยทั้งในเกมซุปเปอร์คัพเยอรมันที่เสือใต้ประเดิมพ่ายแอร์เบไลซิก
มี
0-3 รวมถึงเกมเปิดซีซั่นใหม่ของบุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นบุกอัดเบแมน
ซึ่ง
4-0 เล่นของแรงสเปอร์ติดต่อพร้อมคว้าตัวอดีตดาวดับแมนยูล่าตะข่ายแทนเคนสเปอร์สนใจคว้าตัวโรเมโล ลูกากูโดยได้กำลังติดต่อขอคว้าตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ความเคลื่อนไหวของสโมสรสเปอร์ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวกำลังเจรจาคว้าตัวโรเมโล ลูกากูกองหน้าเชลซีที่ก่อนหน้านี้ปล่อยยืมตัวไปให้อินเตอร์มิลานตามรายงานจากสื่อฝั่งอิตาลี
ถูก
ลูกากูย้ายมาร่วมทัพสิงโตน้ำเงินครามโดยค่าตัว 97.5 ล้านปอนด์กับโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีและแสดงความต้องการย้ายไปร่วมทัพอินเตอร์มิลานเชลซีก็ได้ปล่อยตัวไปร่วมทีมโดยการยืมตัว1ซีซั่นสุดท้ายอดีตดาวเตะปีศาจแดงแสดงความต้องการไปเล่นให้กับยูเวนตุสในซีซั่น
แต่ ซึ่ง
2023-2024 ทำให้งูใหญ่ไม่เซ็นสัญญาอย่างถาวรจากรายงานระบุว่าหากได้ค่าตัว 38.5 ล้านปอนด์เชลซีก็จะพร้อมปล่อยตัวอดีตกองหน้าปีศาจแดงออกจากทีมทันทีซึ่งปัจจุบันสเปอร์เพิ่งปล่อยตัวแฮร์รี่เคนให้บาเยิร์นมิวนิกจึงต้องหากองหน้ามาทดแทนในซีซั่น 2023-2024 ซึ่งอังเกีย ปอสเตโคกูกุนซือชาวออสเตรเลียของไก่เดือยทองต้องการดาวเตะใหม่มาร่วมทีมแต่ต้องเป็นคนที่เหมาะสมกับสโมสรจริงๆเท่านั้น